ให้ลูกให้หลานนี่ฟังหมอลำนี่เป็นร้อยๆคู่
ครับผม ครับผมครับผม
บัดที่นี่หมอลำสมัยก่อนนี่ฟังอีหลีคันโศกก็คือไห้นำหมอลำ
อ๋อ ครับผม
ซุมมาฟังนั่นละไห้อะ
อ๋อ
มันมันเป็นตัวจริงอีหลีบ่แม่นเฮ็ดเล่น
ครับผม ครับผม
บัดที่นี่ยามหมอลำโศกนี่
มันไปกวนอ้ายเขาเอง
เฮาก็สิเฮ็ดธรณีกันแสงใส่
ครับผม
เฮ็ดสุกๆให้มันได้น้ำได้เนื้อกัน
ครับผม
คนสิให้นำอีหลีเด้
อ๋อ แม่นบ่ได้
เออ
เอาฟีลได้อารมณ์เด้
เอออันนี้คือแต่เขาแสดงหนังก็ให้นำเขา
ครับผม ครับผม
คันเฮ็ดให้มันสมจริงมันก็จริงไป
ครับผม
มานี่โดนผมรู้จักนักร้องผู้นั้นผู้นี้ทั่วทีปทั่วแดนละ
ครับผม
พ่อใหญ่เค้นดาเหลาหมอลำแม่ใหญ่บุญเพ่งดาเหลาก็ไปนำกันแม่ใหญ่บุญช่วงพ่อใหญ่อิหยัง
ครับผม
นักร้องในประเทศไทยนี่ผมบ่ไปนำพ่อใหญ่สุเทพกับคาราบาวเท่านั้นล่ะซุมอื่นไปหมด
<laughs> เอา ขอบคุณหลาย ๆ คุณพ่อครับ
คือผมผมแบบที่ว่า
โอ๊ย สุดยอดเลย
ผมไปง่ายๆแต่ว่าแต่ว่าหัวสมัยเป็นบ่าวนี่ว่าจะได้ยินเพลงไหนนี่ปาน
ครับผม สุดยอดเลยครับ เข้าเลย
ปานค่อมแหละอยู่นี่
โอ้ย สุดยอดเลยพ่อ ขอบ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังจื่อได้
จื่อจื่อได้
บักเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ว่าเพลงแต่แต่เป็นเพลงโบราณเด้
โอ้ ย สุดยอดเลย ครับผม
คือเพลงใหม่นี่
เราบ่ได้ฟัง
ให้ว่าบ่มีโอกาสบ่บ่มีจังหวะ
ครับ ๆ
แล้วก็ตัวเก่ามันเล่นง่ายเด้เพลง
ครับผม
มันเป็นบทเป็นบาทบ่คือดนตรีสมัยนี้เด้ดนตรีสมัยนี้โอ้ยสับสนเล่นยาก
ครับผม ครับผม ครับผม
เบิ่งสังเกตพ่อใหญ่สุรพลกับพ่อใหญ่ไวยพจน์พ่อใหญ่ลุงเพชรแหลมสิงห์
ครับผม
แล้วว่าเอาอันอื่นนี่อัดแผ่นน่ะ
ครับผม
คันบ่ได้เอาแผ่นอัดแผ่นเสียงกับแอคโคเดียนนี่
ครับผม
เราสิบ่ยอมแล้วเราก็สิบ่อัดมันบ่ม่วนเด้
ครับผม ครับผม
บ่รู้ว่ามันเป็นนำหยังเราสิเอาแต่แอคโคเดียนพุ่นน่ะ
ครับผม
พ่อใหญ่ไวยพจน์พ่อใหญ่ลุงเพชรมาเล่นขอนแก่นมหาวิทยาลัยนี่ต้องฟ้อผม
อ๋อ สุดยอดนะครับ
ไปแลด้นนี่สามชั่วโมงก็บ่แม่นความเก่า
ครับผม ครับ
บ่ได้เขียนไว้เด้
ครับผม
เราสิแลไปว่าผู้นั่งอยู่นี่นุ่งเสื้อลายสีใด
ครับผม
กางเกงสีใดหมวกสีใดหวีผมทางใดอีหยังนี่เราสิโดนไปหมดเลย
ครับผม
ซุ่มนั่งอยู่จังสันโดนไปหมด
โอ้สุดยอด
อันนี้คือพ่อใหญ่ไวยพจน์
ครับผม
อันมาผมสิไปอยู่น้ำเล่าตั้งแต่เป็นบ่าวหน่อยองอาจไปอยู่น้ำพอโอ้ยพอผมไปน้ำบ่ได้เพราะโดนดอกผมคิดฮอดบ้านเนาะ
ครับผม
ตะกี้ผมบ่ฮู้อีโหนอีเหน่บ่รู้โน้ตรู้กานำเขาเด้
ครับผม ครับผม
ซุ่มนั่นเขาเปิดโน้ตเบิ่งเขาจังเล่นเป็น
ครับผม
อันเจ้าของนี่โน้ตมันอยู่ในหัวแล้ว
อืม
ว่าพ่อใหญ่ไว้โพดว่าแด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 นี่ล่าน้องไปเวียดนามนี่
ครับ
แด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  อันนี้เฮาได้หมดแล้ว
ครับ
บัดเดินไปกับบัดสโลทรงเฮาก็ได้หมดแล้ว
ครับผม
มันก็ไปได้
ครับผม โอ้ย
ไม่ว่า
สุดยอดเลยครับ
แทบแทบสิบ่ได้ฝึกเลยแหละยุคนั้น
ครับผม
ซุมื้อนี่โอ้ยยอมมันดนตรีหลายชิ้นประกบกัน
ครับครับผม ครับผม
มึงจักอีหยังแน่เพลงแต่ละเพลงนี่ดนตรี
หลาย
เกือบถึงสิบชิ้น
ครับผม
ต่อควมกันนี่มันเลยมันก็ม่วนไปตาม
สไตล์สมัย
ยุคสมัยนั่นล่ะ
ครับผม
แต่ว่าคันสิเอาของโบราณแท้นั่นมันแอคคอร์เดียนตัวเดียว
ครับผม
เออมันมันบ่มีตัวอื่น
ครับผมครับ
โอ้บ่ได้เอามาสัมบ่คล่องคอให้สัมภาษณ์แหม
ครับผม โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับคุณพ่อครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ใหม่นะบาดนี้เดี๋ยวเอาคล่องคอ
ขอบคุณ ครับผมขอบคุณครับ ครับผม ครับผม
ครับครับขอบคุณครับ